สวัสดีครับ วันนี้มาเปลี่ยนน้ำปลาที่เพชรบูรณ์ครับ พอดีกลับบ้านครับ นี่น้ำไม่ได้เปลี่ยนประมาณ2 เดือนนะครับ ไม่มีกรองนะครับ ใช้ออกซิเจนแบบนี้อย่างเดียว นะครับปลาก็แข็งแรงดี เดี๋ยวมาลองดูครับว่ามันจะเหลือกี่ตัวครับ นี่นะครับ ตักออกมาแล้ว ดู ก็เปลี่ยนทั้งบ่อไงครับ แต่ว่าบ้านผมเป็นน้ำคลองนะครับ ไม่มีคลอรีนก็เลยก็เปิดใส่บ่อได้เลยครับ นี่ครับ รุ่นนี้ซื้อมาตัวละ25 บาท ครับ อย่างนี้เคยซื้อมาตัว10 บาท ครับอย่างนี้25 บาท นะครับ แต่พวกปลาทองนี้ อันนี้ลูกมันที่ผมเพาะเองครับอย่างนี้ พวกคราบจักรพรรดิก็เป็นลูกที่เพาะเอง ดูอันนี้ลูกปลาคาร์ฟอันนี้เพาะเอง นี่ครับ นี่จักรพรรดิ นะครับเลี้ยงตัวสีดำไว้ตัวหนึ่ง อย่างนี้ก็เพาะเอง นะครับ เดี๋ยวลงบ่อครับ นี่นะครับ เปลี่ยนน้ำเสร็จแล้วครับ น้ำก็เป็นน้ำคลองนะครับ มันจะขุ่นๆหน่อย ไม่ได้ใส่น้ำยาปรับน้ำใสครับ ก็เป็นบ่อไม่มีกรองนะครับ ก็คือใช้ออกซิเจนอย่างเดียว ครับ ใกล้ๆ นี่ครับ มันก็เลี้ยงได้เยอะอยู่นะครับ น่าจะเกือบ100 ตัว แน่นๆเลย ก็คือต้องปลูกต้นไม้รอบๆบ่อครับ เพราะว่าให้มันปรับสภาพน้ำต้นไม้คือจะปรับสภาพน้ำ ผมให้หัวปลาดุกก็คือ น้ำก็จะไม่เสียครับ มันก็จะตกตะกอน เป็นดินไปเลยครับ น้ำก็จะใสอย่างนี้แหละ ก็เป็นต้นออมเงินต้นจิ๋งฝรั่งครับ ปลูกได้ในน้ำ ออมเงินนี่คือว่าอย่างดีนะครับ ช่วยกรองน้ำได้ดีมาก เลี้ยงแบบธรรมชาติธรรมชาติเลย ครับผมขอจบคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ